เอาแล้วครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เราก็มาอยู่ในเกมโยกังเวอร์ชั่น mobile นะครับผมวันนี้ผมจะมาลองปั้นตัว <laughs> ปั้นปั้นตัวใหม่ดูนะครับผมจากคลิปที่แล้วที่ผ่านๆมาผมก็ได้แนะนำนู่นนั่นนี่ไปแล้วเนาะอันนี้จะมาลองปั้นตัวใหม่ดูผมจะปั้นเป็น ธนูแล้วกันนะตัวใหม่จะได้เล่นง่ายๆดีผมว่าธนูน่าจะเล่นง่ายสุดนะเพราะว่ามันยิงไกล มัน น่าจะยืนง่ายสุดนะตัวอื่นมันต้องเข้าไปตีอ่ะอืมถ้าของมันไม่ค่อยมีมันก็อาจจะโดนม่อนตบตายได้อ่ะโอเคผมสร้างเซิร์ฟเก่าเลยแล้วกันอ่ะเราสร้างตัวใหม่เลยเดี๋ยวขอเล่นเป็นธนูเลยแล้วกันนะมันก็จะมีห้าอาชีพนะถ้าเซิร์ฟไทยที่เปิดมีดาบกระบี่ทวนธนูหมอผมจะเล่นตัวใหม่เป็นธนูเลยแล้วกันชื่อเราก็สุ่มเอาให้มันสุ่มเอาธนูผู้หญิงไหมธนูผู้หญิงดีกว่านี่สร้างไปเลยแล้วก็ลุยครับผมเดี๋ยวมาดูกันว่าเริ่มเล่นน่ะมันจะเป็นยังไงอ่ะพอเข้าเกมมาเลยนะครับผมเกมมันก็จะมีไกด์บอกเรานะครับผมว่าให้เราทำอะไรมันมันเล่นเหมือนเกมมือถือแหละแบบระบบเขาทำมาให้มันเหมาะกับการเล่นในมือถือให้คนที่ไม่เคยเล่นโยกังเนี่ยก็เข้าใจได้นะครับผมนี่ก็กดรับ quest เหมือนรับ quest แล้วจะได้ของด้วยนะเนี่ยมันก็จะวิ่ง quest มาเรื่อยๆของมันนี่เห็นไหมได้ของแล้วอันนี้อะไรอ่ะนี่ได้ธนูมาธนู แล้วก็ลูกธนู สามพัน ลูกปึ๊บแล้วก็ได้อะไรอีกเหมือนจะมีรองเท้าด้วยทำไมมันไม่ขึ้นโชว์ให้เราอ่ะ นี่ลองอ๋อมันต้องเลเวลสามตอนนี้เราเลเวลหนึ่งอยู่อันนี้เลเวลห้าโอเค อ่ะเดี๋ยวเราเดิน quest กันต่ออ่ะพอกดเดิน quest ต่อมามันก็ออกมาตีกบที่หน้าเมืองนะโอ้โหผมแบบว่าน้ำตาจะไหลอ่ะไอ้เหี้ยแบบโอ้ยนี่มันคือความทรงจำวัยเด็กของผมเลยเอาจริงๆนะโยกัง พี ซี มันก็ยังมีผมก็ยังพอเข้าไปเล่นอยู่แหละแต่ว่าพอมันมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยที่เราต้องเริ่มต้นใหม่หมดทุกอย่างกับคนอื่นน่ะแล้วมันบรรยากาศมันกลับมาคุณผู้ชมไปเราไปลุยกันต่อที่ quest นี่เอามัน warp กลับมาเลยนี่แล้วก็ไปตีอะไรอีกอ่ะน่าจะไปตีอะไรสักอย่างหกตัวอ่าน่าจะมาตีจิ้งจอกพวกนี้หกตัวหรือเปล่าใช่เออนี่ตีไปหกตัวปั้งปั้งเห็นไหมธนูก็เล่นไม่ได้ยากครับผมแต่ว่า <laughs> ผมว่าดูแล้วเนี่ยมันเป็นสายตีไกลก็จริงนะแต่มันมันก็ไม่ค่อยจะได้ตีไกลนะ <laughs> ดู monster ดิมันโอ้โห monster มันแบบอลังการมากกูดิดูดิโอ้โหคือเราต้องคลิกเองอะถ้าจะให้มันตีไกลคือต้องคลิกเองที่ไปอยู่ตัวไกลๆอ่ะนี่เดิน quest ไปเรื่อยเดี๋ยวครบหกตัวแล้วเราก็กลับไปส่ง quest กันมีของอะไรเนี่ยของขวัญผู้เล่นใหม่เหรออ่าครบแล้วหกตัวเราก็กดอ่า level up แล้วอันนี้คืออะไรอ๋อเขาก็จะมีสอนแหละอุ้ยอุ้ยเปิดท่าวิ่งได้เลเวลห้าอ๋อปกติต้องเลเวลสิบห้านะแต่ก่อนเนี่ยเราใส่ปลอกแขนแล้วก็ปุ๊บนี่ได้ท่าวิ่งแล้วเราได้วิ่งเร็วแล้วคราวนี้ให้ไปตีตัวอะไรอีกแปดตัวโอ้โหดูวัวดูวัวครับนี่มันโอ้โหโชคชัยฟาร์มโชคชัย <laughs> ไอ้เหี้ยมัน โอ้วัวมันเยอะไป โอ้เต็มเลยอ่ะเดี๋ยวตีวัวแปดตัวผมว่าน่าจะเลเวลสิบก็จะอัพคลาสตรงไอ้เกมโยกังเนี่ยเวลาเราอัพคลาสตัวละครเราจะมีการเปลี่ยนแปลงเว้ยซึ่งธนูเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างหนึ่งคือจะมีเขางอกออกมาเว้ยคือวิธีการดูคลาสของธนูแต่ก่อนอ่ะตอนสมัยเด็กอ่ะมันเป็นอะไรที่คลาสสิกมากเลยคือเขาธนูจะงอกออกมา ยิ่งคลาสสูงยิ่งเขายาว แล้วเขาของแต่ละฝ่ายก็จะไม่เหมือนกัน ไอ้เหี้ยเขาเท่ มันเป็นแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ผมจำได้ในสมัยนั้นน่ะ ซึ่งแบบว่าเห็นธนูมาแล้วถ้าจะสังเกตเขามันเนี่ย เขาเขามันเป็นแบบนี้ เอ้ยมันฝ่ายนี้คลาสนี้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ย เรียบร้อย quest เสร็จแล้ว กดปุ๊บ อ่า แล้วก็มีไกด์ใหม่เข้ามา อ๋อ อันนี้ให้เปิดวิชา อ้าวเราเลเวลสิบแล้วนี่ เปิดวิชา ใช้วิชายิง อ่ะ เราใส่ชุดก่อน ใส่ชุดก่อนโอ้ย ให้มาตั้งค่าวิชา ปึ๊บ อ๋อ ตั้งค่า bot ให้ bot ใช้วิชา อ่ะ เดี๋ยวคราวนี้ bot เราจะใช้วิชาแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ นี่ใช้วิชายิงแล้ว ปืนก็จะแรงขึ้น ก็ต้องแรงขึ้นอยู่แล้ว <laughs> อันนี้อะไร อันนี้อัพ อัพคลาสแน่เลย ภารกิจอัพคลาสมาแล้ว ไปกลับเมือง นี่เห็นไหมพอเลเวลห้าแล้วมี skill วิ่งก็จะวิ่งฝุ่นตลบแบบนี้โคตรเท่วิ่งฝุ่นตลบอะแต่ถ้าวิ่งมันแปลกๆว่ะ <laughs> เหมือนเกมเขาจะทำขึ้นมาใหม่เลยหรือเปล่านะ เออ ผมว่าเกมเขาน่าจะทำขึ้นมาใหม่เลยอะมันก็มันไม่ได้ port จากอ่า พี ซี มาลงมือมือถืออะเหมือนแบบบางอย่างจะทำขึ้นมาใหม่เออเห็นไหมถ้าวิ่งมันก็จะแปลกๆหน่อยนิดนึงอะฮะกลับมาถึงประมุขพรรคแล้ว อันนี้เราก็เดินต่อง่ายๆครับ เกมไม่ต้องเข้าใจยากแค่คลิกเดินตามสไตล์เกมมือถือ นะ มันก็มีเป็นข้อดีนะสำหรับ ผู้เล่นใหม่ที่เล่นไม่เป็นนะ เกมเขาก็มีสอน อืมแต่สำหรับผู้เล่นเก่าแล้วก็ยิ่งชิลเลยชิลเลยเข้ามาแบบ เข้ามาเล่นตามไกด์แล้วก็รอคือเกมโยกังอ่ะเนื้อหาหลักๆมันก็จะมีการอัพคลาสเลือกฝ่ายนั่นแหละเนาะแล้วก็สงครามฝ่ายแล้วก็การตีบวกอาวุธส่วนเนื้อหาพวก quest พวกอะไรเนี่ยมันจะเป็นเนื้อหารองๆครับผมมันจะไม่ค่อยสำคัญอะไรมากนอกจาก quest อัพคลาสอะพวกนั้นอะเออก็เป็น quest ที่สำคัญเกมโยกังในเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยเวลาเราเล่นกันอะปกติเราไม่ค่อยทำ quest กันอยู่แล้วแต่ว่าในเวอร์ชัน mobile น่าจะต้องทำกันบ้างนะครับผมเพราะว่าเหมือนเกมอ่ะมันเน้นให้เราทำ quest ด้วยแล้วก็ตี monster เก็บเวลด้วยถ้ามัวแต่ตี monster เก็บเวลอย่างเดียวมันก็คงจะเป็นเกมที่แบบ เงียบเหงามากอะเนาะเออ ตัวเกมก็ไม่ได้ล็อกหน้าจอไว้ด้วยนะเป็นหันซ้ายหันขวาได้น่าจะซูมเข้าซูมออกได้ด้วยแหละ ผมคิดว่าน่าจะซูมได้แต่ว่าอันนี้ผมเล่นในคอมไงมันซูมลำบากนะมัน เวลาซูมอ่ะน่าจะต้องถ่างเอาอ่ะเออเอามือถ่างเหมือนถ่างรูปซูมรูปอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออแต่นี่ผมเล่นในคอมไงมันมีแค่เมาส์คลิกอ่ะผมก็ถ่างไม่ได้เออเราก็หันซ้ายหันขวาได้เนี่ยเห็นไหมโยกังเลยมันคือโยกังครับผมใครที่เล่นโยกัง พี ซี อยู่แล้วจะเข้าใจว่ามันคือบรรยากาศของเกมโยกังเพราะว่ามันมีเวอร์ชั่นอื่นๆอีกมากมายเลยโยกัง Mobile เนี่ยที่ไปเล่นแล้วเรารู้สึกว่ามันไม่ใช่โยกังเว้ยมันแค่รูปภาพโยกังชื่อเกมโยกังนะฮะตรีมเกมโยกังแต่อย่างอื่นน่ะระบบมันไม่ใช่แต่พออันเนี้ยมันคือใช่มันคือโยกังแท้ๆโยกัง real เลยนะฮะนี่เราก็เดินมาตีหมาป่าดุร้ายหมาป่าเทาอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะมันชื่อว่าหมาป่าเทาตีเอา quest หมาป่าเทาไอ้สามตัวหรือหรือตีเอาอะไรที่ drop จากมันสามอันเหรอเดี๋ยวตีไปก่อน โอเคเราตีครบแล้วเราจะกลับไปส่งกันนะส่ง quest ปุ๊บแล้วก็ไปไหนต่ออีกโอ้โหมันส่ง quest อะไรเยอะแยะมากมาย quest อัพคลาสเหรอหรือ quest อะไรน่าจะเป็น quest เนื้อเรื่องหลักใช่ป่ะใช่ quest อัพคลาสไหมไม่รู้ว่ะเดี๋ยวต้องลองเดินส่งไปก่อนถ้าอัพคลาสเสร็จเนี่ยมันจะมีเขางอกออกมาไอตัวธนูเนี่ยมันมีเขางอกมาอ่านี่ไงเราได้ skill เอ้ยไม่ใช่พลังปราณอ่ามาถึงการอัพพลังปราณกันสายธนูเนี่ยปกติแล้วถ้าใน พี ซี เนี่ยมันจะมีสองสายมันจะมีการเล่นสอง สองสายนะจะเป็นสายตีธรรมดากับสายตี skill ซึ่งถ้าในเวอร์ชันนี้เนี่ยแนะนำให้เล่นเป็นสายตี skill นะถ้าสายตีธรรมดามันจะต้องอัพอันนี้ด้วยเขาเรียกว่าอะไรจิตรวมสมาธิมั้งถ้าจำไม่ผิดนะมันจะเสริมการโจมตีธรรมดาให้รุนแรงขึ้นแต่ว่าในเวอร์ชันนี้เขาไม่เล่นโจมตีธรรมดากันเขาเล่นเป็นโจมตีวิชากันเราก็จะอัพไปในแนวที่มันเป็นเพิ่มโจมตีวิชากันนะนะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูปานของเวอร์ชัน พี ซี กันแล้วเอาไปอัพแล้วกันปกติเนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชัน พี ซี นะที่เราเล่นอ่ะตอนแรกเลยเราจะอัพเพิ่มระยะโจมตีคือตาเหี่ยวเพชฌฆาตปานนี้ก็ก็ดูรูปเอาเนี่ยตาเหี่ยวเพชฌฆาตปานนี้มันจะเพิ่มระยะโจมตีแล้วก็เพิ่มพลังโจมตีด้วยคือทำให้ตีแรงขึ้นแล้วก็ตีไกลขึ้นนั่นแหละนะแล้วก็ต่อไปจะเป็นก่อจิตเนี่ยก่อจิตผมไม่แน่ใจว่ามันเพิ่มพลังโจมตีโดยตรงเลยหรือเปล่าเพราะว่าเหมือนมันจะแปลว่าเพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำแต่ตอนผมเล่นนะผมจำได้ว่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ถูกต้องแล้วโอเคโอเคผมผมจำผิดมันเหมือนกันกับปานนี้ต่อไปก็จะเป็นปานนี้ที่เพิ่มพลังโจมตีขั้นต่ำคือตอนแรกอ่ะเราอัพปานนี้ก่อนให้เต็มแล้วก็มาอัพปานนี้ครับผมหลังจากนั้นก็ค่อย manage เอาอีกทีนึงว่าจะอัพอะไรแต่สิ่งที่ไม่ควรอัพเลยก็น่าจะเป็นอ่ะแม่นยำอะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีเนาะเพราะว่าโจมตีวิชามันไม่ค่อยมิดอยู่แล้วแล้วก็อ่าจิตรวมสมาธิอันนี้ไม่ควรอัพเพราะว่ามันเป็นการโจมตีธรรมดามันเพิ่มการโจมตีธรรมดาแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราจะใช้โจมตีด้วยวิชานะเพิ่มพลังโจมตีเมื่อสวมธนูอันนี้ก็ปานน่าจะเป็นปานที่ปรับใหม่นะแล้วก็อัพก็ได้แต่ไม่รู้ว่าในเวอร์ชันตัวนี้จะมีไหมอ่ะเดี๋ยวเรามาลองดูว่ามันจะมีปานอะไรบ้างนี่อ่ามีปานตัวนี้เหมือนกันนี่เราจะอัพปานนี้ก่อนแล้วก็ปานนี้ครับผมสองปานนี้ก่อนให้เต็มอ่ะเราอัพเลยผมอัพตีไกลให้เต็มไปก่อนแล้วกันนะมันจะเต็มที่เลเวลยี่สิบตอนนี้เราอัพมาถึงเลเวลเก้าแล้วอืมก็อัพมันให้เต็มโอเคเดี๋ยวเราไปเดิน quest กันต่อครับปึ๊บอ่าอันนี้จะเป็นการอัพคลาสนะครับผมนี่มันถ้าเราอัพเสร็จแล้วเนี่ยเขาบอกว่าจะเพิ่มอะไรบ้างน่าจะเป็นเลือดห้าสิบ เอช พี ห้าสิบโจมตีห้าอะไรอย่างงี้มั้งอันนี้ห้าคืออะไรไม่รู้ไม่แน่ใจอ่ะเราลองกดอัพดูแล้วกันปึ๊บนี่อัพคลาสเสร็จแล้วเห็นไหมมันมีเขาจริงๆด้วยนี่ดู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 เขาเห็นไหมมันมีเขางอกมาเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม <laughs> เอออยากให้เห็นว่าทำไงซูมได้วะเนี่ยโอ้ผมถ่างไม่ได้อะเนี่ยเนี่ยมันมีเขาเล็กๆตรงนี้เห็นไหมแล้วถ้าคลาสสามเอ้ยคลาสสองเขามันก็จะยาวขึ้นมาอีกแล้วพอคลาสสามเขาก็จะยาวมาอีกนะฮะยิ่งคลาสเยอะเขาก็เขาก็ยิ่งเท่ขึ้นอ่ะเอออ่ะเดี๋ยวเราไปเดิน quest ต่อ quest หลักกันต่อว่ามันมีอะไรให้ทำบ้างอ่าเลเวลสิบสองแล้วตอนนี้ให้ไปฆ่าอะไรไม่รู้สิบตัวไปลุย อ่ะเนี่ย quest เมื่อกี้เขาก็ให้เดินมาตีหมาป่าอีกสิบตัวเหมือนกันแล้วก็ตีไปเนี่ยจะครบสิบแล้วโอเคครบแล้วเดี๋ยวเรากลับไปส่ง quest กัน ปึ๊บ อ่ะมันไม่ได้กลับเนี่ยมันส่งตรงนี้ได้เลยแล้วก็ฆ่าอะไรอีกสิบตัวอุ้ยได้ธนูมาใหม่ ใส่เลย นี่พลังโจมตีเพิ่มขึ้น อะไรเนี่ยอะไรสามทับสี่คืออะไรอ่ะไม่รู้เดี๋ยวให้ทำเราทำ quest หลักไปก่อนเราเน้น quest หลักไปก่อนครับผมตอนนี้ไปก็ในเกมโยกังเวอร์ชันนี้ของมันจะเป็นเกรดนะครับผมมันจะมีเกรดในการแบ่งแยกก็คือจะมีสีขาวคือต่ำสุดแล้วก็สีฟ้า สีฟ้าคือเก่งขึ้นมากว่าสีขาวแล้วก็สีม่วงสีม่วงก็เก่งขึ้นมากว่าสีฟ้าแล้วก็จะเป็นสีอ่าสีส้มป่ะสีส้มน่าจะเก่งสุดนะเกอ่าของมันจะแบ่งเกรดตามนี้แล้วของก็จะ นอกจากแบ่งเกรดแล้วมันก็ยังจะมี อ่า ยังไงอะสมมุติว่าของ top อะที่เราได้มามันก็จะมีเกรดของของ top ด้วยนะ เอ้ยตอนนี้ทำไมผม drop แต่มีดนินจามาเต็มคลังเลย อ่ะตอนนี้มาฆ่าไอ้จิ้งจอกสามหางพวกนี้อีกสิบตัวเดี๋ยวเราจัดการมันไปครบสิบตัวผมจะเดิน quest เรื่อยๆไปอย่างนี้นะในคลิปนี้จนกว่าจะถึงอัพคลาสนะจนกว่าจะเลือกฝ่ายนั่นแหละเนาะอ่ะตอนนี้ผมก็ฟาร์มมาเรื่อยๆเดิน quest มาเรื่อยๆครับผมคือ quest มันจะไปหมดตรงเราประมาณเลเวลสามสิบสอง สามสิบสามประมาณนี้แหละแล้วหลังจากนั้นเราก็ไปตี monster อีก อีกให้สามสิบห้ามันถึงจะมี quest ต่อตอนนี้ผมก็ตีมอนมาจนสามสิบห้าแล้วอ่ะน่าจะเป็น quest อ่าให้เราอัพคลาสละมั้งเดี๋ยวเราเดิน quest ไปเรื่อยๆก่อนน่าจะเป็น quest อัพคลาสแหละผมจะเล่นเป็นฝ่ายธรรมะแล้วกันอ่านี่เห็นไหมพอมาส่ง quest เขาก็จะมีเนี่ยอันนี้น่าจะเป็นฝ่ายธรรมะอันนี้น่าจะเป็นอธรรมผมจะเล่นเป็นธรรมะนะอ่าเขาเลือกฝั่งนี้เลย ปึ๊บ แล้วก็ ปึ๊บ ปึ๊บยังไงต่อ อันนี้คือ อ้าวเป็นแล้วเหรอเราเป็นฝ่ายธรรมะแล้วเหรอง่ายจังว้าไปว้าไปดีกว่าเอ้ยนี่เราเป็นฝ่ายธรรมะแล้วเหรอไหนขอดูซิ skill เอ้ยมี skill ธรรมะแล้วนี่นั่นเราเป็นฝ่ายธรรมะแล้วเอ้าแต่ว่าค่าอะไรเขาเรียกค่าอะไรอะค่าพิชิตศัตรูยังไม่พอที่จะเปิด skill ฝ่ายธรรมะโอเค แล้วก็ได้ปานน่าจะเปลี่ยนฝ่ายแล้วเขาเปลี่ยนไหมเฮ้ยเขามันเขามันต้องยาวกว่านี้ป่ะหรือว่าเท่านี้หรอ เอ้ยต้องคลาสสามคลาสสามเขาถึงจะยาวกว่านี้แต่คลาสสองเขาน่าจะเปลี่ยนสีจะมีสีแดงเขาสีแดงถ้าเป็นฝ่ายอาธรรมนะถ้าเป็น ธรรมะก็เขาสีฟ้าๆใช่ไหมใช่ป่ะเราเป็นน่าจะเป็นแล้วเพราะมันมี skill แล้วอ่ะ มันมี skill แล้วเราก็ต้องเป็นฝ่ายธรรมะแล้วสิมีอะไรให้เราดูนะให้เรายืนยันไหมว่าเป็นฝ่ายไหนไม่รู้ <laughs> ก็ประมาณนี้สำหรับการเล่นธนูเบื้องต้นเป็นการเล่นเกมนี้เบื้องต้นซึ่งมันก็ไม่ได้มีอะไรมากครับแค่เดิน quest เดิน quest ไปเรื่อยๆจนถึงเลเวล ที่มันเดิน quest ไม่ได้ก็ไปตีมอนแค่นั้นเองวิธีการเลือกหาตีมอนก็นี่กดตรงนี้รูปมังกรเนี่ยเขาก็จะบอกว่ามี monster level เท่าไหร่ อย่างเลเวลสามสิบเราก็เลื่อนหาดูว่าตอนนี้สมมุติว่าผม สามสิบห้า ผมจะไปตีตัวไหนดี อ่าเราก็เลื่อนหาดู อาจจะไปตีตัวนี้ดีไหม เขาเลเวลสามสิบเจ็ดห่างกันสองเวล หรือจะไปตีเวลสี่สิบเลยก็ได้อะไรเงี้ย เออ ก็ง่ายๆ ถ้าเราเดิน quest จน quest หมดแล้ว เราก็แค่ไปตีมอนยืนตีมอน แล้วก็ปล่อย bot ไว้ทั้งวันทั้งคืนนั่นแหละ แล้วก็ตื่นขึ้นมาเดี๋ยวเลเวลมันก็อัพเอง แล้วค่อยมาเดิน quest ต่อในวันต่อไป มันจะมี quest พวก quest daily quest หลัก quest รอง แล้วก็ quest กิจกรรมอะไรต่างๆ ก็ว่ากันไปในแต่ละช่วงนะครับผม เออ ประมาณนี้แหละกันสำหรับการเล่นโยกัง ผมก็เล่นให้ดูแล้วนะ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งถึงสามสิบห้า มันก็ไม่ได้เล่นยากนะสำหรับคนที่เข้ามาถามว่ามันจะเล่นยังไงอ่าอัพปานอัพอะไรเงี้ย คือเอาจริงนะปานเนี่ยมันก็ไม่ได้อัพยากหรอก เราแค่รู้ว่าเราจะเล่นไปในทิศทางไหน แต่ว่าเกมโยกังเวอร์ชันนี้เนี่ยมันก็แค่มันจะมีแนวทางการเล่นแค่แนวทางเดียวก็คือเป็นสาย skill แต่ถ้าเป็นเวอร์ชัน พี ซี มันจะมีทั้งสาย skill กับสายตีธรรมดาใช่ไหมแต่ถ้าเรามาเล่นเวอร์ชันนี้เนี่ยก็ต้องเล่นเป็นสายตี skill วิธีการอัพก็คืออัพอะไรก็ได้ที่มันเพิ่มโจมตี ที่จริงไม่ต้องอัพแบบผมก็ได้แล้วแต่คนก็ได้ เราจะอัพตีแรงเลยก็ได้ แล้วมาอัพข้างก็ได้นะครับผมแล้วนั่นแหละ แล้วแต่ว่าจะเรียงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราเลเวลเยอะมันก็ต้องอัพแทบจะทั้งหมดเกือบทุกอันอยู่แล้ว อันที่มันเฉพาะเพิ่มโจมตีนะ ตามสายที่เราเล่นนะ โอเค ประมาณนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวก่อนครับผมเมื่อกี้ผมเดิน quest ยังไม่เสร็จที่จริงแล้วเนี่ย มันต้องเดิน quest ต่ออีกนิดนึง แล้วมันก็มากดตรงนี้ถึงจะอัพคลาสเมื่อกี้ผมยังไม่อัพคลาสนี่ ถ้าเราอัพคลาสเสร็จแล้วสถานะเราจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมมันจะเพิ่มเลือดสองร้อย mana สองร้อย แล้วก็โจมตีสองร้อย แล้วอันนี้ยี่สิบคืออะไรไม่รู้เหมือนกันกดอัพเลย ปึ๊บนี่เห็นไหม เขาจะเปลี่ยนเห็นเป้าเห็นเป้าเห็นเป้าว่าเขาจะเปลี่ยนเห็นป่ะเขายาวขึ้นผมบอกแล้วเห็นไหมตรงเนี้ยตรงเนี้ย เห็นไหมเขามันยาวขึ้น เออ เนี่ยผมบอกแล้วว่ามันเท่มากธนูเนี่ย เอ้ยเราใส่ธนูใหม่ได้ใส่ไปเลย นี่โอเค ก็จบสิ้นเรียบร้อยสำหรับคลิปวิดีโอนี้กับการอัพคลาสนะครับผมเฮ้ยเราได้ skill ใหม่มาไหม เราดูซิ เมื่อกี้เราทำ quest แล้วมันเหมือนจะได้ค่าพิชิตศัตรูด้วย โอ้ไม่พอว่ะเดี๋ยวต้องไปฆ่า monster อีกเพื่อที่จะเอาค่าพิชิตศัตรูมาเปิด skill level สามสิบห้า โอเค เฮ้ยโคตรเท่เลยอ่ะใครอยากให้ผมลองเล่นตัวไหนให้ดูอีกก่อนเกมจะเปิดนะฮะก่อนที่เซิร์ฟไทยจะเปิดเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูหรือว่าจะเล่นธนูยาวๆไปเลยดีไหมเอาสักให้เลเวลหกสิบให้ได้เลยดีไหม เออว่ะแต่ว่าก็อยากกลับไปเล่นดาบอยู่นะที่เราเล่นเคยเล่นไว้ <laughs> โอเคประมาณนี้ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมลองหาเล่นตัวใหม่ให้ดูเลยแล้วกันหรือไม่ก็อาจจะเล่นตัวนี้ต่อไปนะเพราะว่ารอเซิร์ฟไทยเปิดเราก็ค่อยดูทีเดียวพร้อมกันเลยว่าตัวไหนมันจะเป็นแนวทางไงรอเขาแปลเป็นภาษาไทยก่อนมันจะได้เข้าใจง่ายนะแบบอันนี้มันเป็นภาษาจีนอ่ะพอผมพูดไปบางคนที่เขาไม่เคยเล่นเกมเขาก็ไม่เข้าใจอ่ะนึกออกไหมเขาก็แบบ ได้แค่ดูตามเฉยๆอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะเพื่อติดตามรับชมวิดีโอใหม่ๆของช่องเราสำหรับผมต้องลาไปก่อนนะจ้าแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบาย